ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ วันนี้นะครับมีมีดรุ่นใหม่มานำเสนอนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นมีดทันโตะนะครับ ขนาดเล็กนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่กระเป๋าใส่ย่ามนะครับ เหล็กผานรถไถนะครับ คมกริบนะครับ ไปชมภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้ทั้งด้ามทั้งปลอกนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ ถักให้ด้วยหวายนะครับ ทำลายสวยงามนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ ทุกรูขุมขนนะครับ ลายไม้สวยๆนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ สวยงามนะครับ เป็นมีดทันโตะนะครับ ขนาดไซส์เล็กๆนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ หน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ตัวนี้นะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ สาม มิลนะครับ เป็นเหล็กผานรถไถนะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟนะครับ สองรอบนะครับ ตัวนี้นะครับ พกใส่กระเป๋าใส่ย่ามได้นะครับ สวยงามนะครับ ใช้แล่ใช้เฉือนใช้หั่นได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เหล็กผานรถไถนะครับ คมกริบนะครับ หรือเหน็บพกพาไว้ป้องกันตัวได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ สวยงามนะครับ ไปชมกันใกล้ๆนะครับ สวยงามนะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์มาหรือว่าทักมาเขาทักมาที่เพจนะครับ ร้านมีดคมได้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ